ใช่ใช่ใช่
หน้าที่จะมาดูแลงานเรื่องการขุด
แล้วก็มีรถไถดันให้เสร็จอะไรให้เสร็จ
หน้าดินแล้วก็ถม
อาจารย์ปรับให้หมดแล้ว
ครับ
ปรับหน้าดินนะครับ ให้เราเป็นแล้วเดี๋ยวจะมาคุยราคากันว่าราคาเริ่มต้น
จริงอย่างอย่างเจ้าอื่นนะหรือพี่เขามาถมอย่างเดียวนะ เจ้านี้ เขาเขาเกลี่ยให้ด้วย
เกียร์ให้ด้วย
แต่ราคาเท่าเดิม
เอาอาจารย์
ไม่ลดใช่ไหมคะ
ไอ้เจ้า ไอ้เจ้าลูกชายมันฝีมือดี
อาจารย์จะมีสองสองสอง step อะครับก็คือ
อ๋อ
คุยเต็มพื้นที่กับ ตอนนี้ตอนแต่เราตอนนี้บอกก่อนนะว่าขอขอดูคุยเต็มพื้นที่ก่อน ถ้างบไม่ไหวเนี่ยอาตมาอาจจะเอาประมาณสักยี่สิบห้าคูณยี่ห้าก่อนหรือสามสิบคูณสามสิบก่อน
ครับ ก็คือให้ให้ผู้ใหญ่
อืม
ฝากประเมิน
อาจจะต้องสองก็อย่างบางทีปัจจัยไม่ทันต้องบอกบอกปัจจัยไม่พอ
ครับ ยี่ห้าคูณยี่ห้า
ทีนี้มันเอ่ออาจจะอ่ะขุดขุดจากแนวไหนก่อนวางไว้ก่อนสักแนวก่อนเอาตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้านะมาจะเอาเอาแบบบ้านน็อกดาวน์มาตั้ง ปีหน้า แต่ว่าปีนี้มาอยากถมให้ให้ดินมันนั่น
อันนี้มาก็เทพื้นเทต่อหม้อ
ต้องลองลองให้คำนวณ ราคา
อืม
วาง
ตอก ก็ตอกอย่างเงี้ยตอก
เขาเข้มก็ได้
ต้องต้องคำนวณตรงนี้ก่อนว่า
ทำต่อหม้อ
คิดยังไง
ได้ตัวเลขชัดเจนก็โอเคครับ จะได้คำนวณถูกได้ดูปัจจัยด้วย
อันนี้อันนี้เจ้าของเลยนะคุณยาวผู้ชาย
ก็เนี่ยลักษณะมันก็ประมาณนี้แหละเอาทุ่มแปลงเนี้ย ดินนะทุ่มแปลงเนี้ยเต็มคอเราว่าเรือ
ตัว
ที่ที่ขุดอะ
ที่จริงถ้าผมอยากได้นะถ้าเกิดใจผมเองนะผมอยากให้ขนาดนู้นเลย เวลาทำอะไรได้เวลาวางพังอะไร มันได้วางเต็มรูปแบบถึงแม้เราจะไม่ได้ทำอะไรไงพอเดี๋ยวมาเนี่ยเพื่อสร้างนู่นสร้างนี่
อ่าฮะ
ก็
เกะกะเดียวรถจะเข้ารถจะออก
อ่าฮะ
เริ่ม
อยู่ที่ปัจจัยด้วย
ตอนนี้เรา
ไม่อยากประเมิน
ตอนนี้เรายังต้องหาปัจจัยอะเนาะ
วันนี้ก็มาคุยราคาต้องดูปัจจัยก่อน
อืมปัจจัยก่อน
ตรงตรงเนี้ยมันจะทำ
ถมมาถมได้เนาะ
ให้ขนานคู่กันเลยเนี่ย ให้มันเป็นถนนคู่ขนานกันไปเนี่ย
นี่ก็
จากจากถนนแปลงนี้ใช่ไหม
จะเป็นจุดศูนย์โลกจุดสำคัญนะครับ
ที่เป็นถนนต่อนี่เลย
ที่
ให้เป็น